เอาละครับทีนี้เรากลับเข้าสู่เกม Anno หนึ่งพันแปดร้อย ใน part ที่ สามสิบห้า นะครับ หลังจาก part ที่แล้วจบไปแล้วที่เราทำศึกกับสีดำนะครับ ซึ่งเราก็ขับไล่สีดำไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เขาก็ยังพยายามซื้อเกาะนะครับ แล้วก็เขาขยายเกาะที่ map น้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วสามเกาะนะครับ ก็เขาก็มาปิดการ <laughs> ยึดเกาะของผมตรงนี้นะ ผมอุตส่าห์ไปทำแต้ม influence น่ะ ให้บวกมาแล้วนะครับ แต่ก็ยึดไม่ทันนะ เขายึดไปก่อนแล้วนะครับ ภูเขาน้ำแข็งสามเกาะตรงนี้ก็เป็นของเขาแล้ว เดี๋ยวเราคงต้องแบบ ค่อยๆซื้อเกาะไปอ่ะเนอะใช้เยอะไหมอ่ะ ใช้สิบเนี่ย ถ้างั้นเราคิดว่าแชร์ละสิบใช่ไหมห้าแชร์ก็ห้าสิบเรามีไม่พอตรงนี้เราปล่อยไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็หลังจากจบศึกกับสีดำนะครับ ผมก็ได้เล่นต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็คือผมมาเพิ่มตัวของ โรงงานผลิตกาแฟครับที่ New World ฮะคือเกาะนี้ครับเกาะตรงกลางที่เป็นสีดำมาก่อนนะเนาะ ก็มาสร้างฐานการผลิตของกาแฟเพิ่มนะครับ มีไร่กาแฟอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีโรงงานกาแฟอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็อีกเกาะหนึ่งก็เพิ่มเรียบร้อยแล้วกลายเป็นฐานการผลิตของซิก้านะครับ ตรงนี้ ก็มีไร่ซิก้าตรงนี้เนะใส่ตัวของรถแทรกเตอร์มีไฟฟ้ามีน้ำมันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ผลิตซิก้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วไอฐานการผลิตเก่าก็รื้อทิ้งไปแล้วนะครับ ตรงนี้รื้อไปแล้วเรียบร้อย ก็พยายามให้อยู่เกาะเกาะเดียวเนาะก็ตอนนี้ทั้งซิก้าแล้วก็ทั้งกาแฟก็เพียงพอนะครับ ทีนี้ครับมาพูดถึงใน part นี้ครับใน part นี้ฮะเราจะมา ทำการสร้าง ความต้องการขั้นต่อไปของเมืองครับ ก็คือตัวของเครื่องพิมพ์ดีดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้จะสร้างตัวของโต๊ะเอ่อโต๊ะสนุกด้วยนะครับ โอเค คือตอนนี้เงินเราติดลบเยอะนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเอา เอาบ้าน
Your city is growing rather beautiful.
engineer ครับเนี่ย engineer skyscraper ตรงนี้มาอัพให้มันได้แต้ม influence ไง พออัพปุ๊บเนี่ยเงินมันก็ติดลบฮะเนี่ย เงินมันแบบนะ มันมีค่า maintenance ขึ้นมาแล้วเราก็ ก็เป็นอย่างที่เห็นครับ เงินติดลบ สองหมื่น กว่า ก็เดี๋ยวลองดูว่าตัวของเครื่องพิมพ์ดีดกับโต๊ะบิลเลียนเนี่ยจะสามารถทำให้เงินเราเป็นบวกได้ไหมนะ อันดับแรกครับเราสร้างไอ้เครื่องพิมพ์ดีดก่อนแล้วกันนะ เครื่องพิมพ์ดีดใช้เหล็กครับ ใช้ทองเหลือง แล้วก็ใช้ตัวของแลกเกอร์ ซึ่งแลกเกอร์ใช้ตัวของทรายกับตัวของเรซินฮะ แล้วก็ Ethanol Ethanol เนี่ยจริงๆต้องเอามาจาก New World ครับ แต่ว่าผมมีตัวของ item ฮะ ซึ่งใส่ไปเรียบร้อยแล้ว คือตัวของหนังสือตัวนี้ครับ ก็จะทำให้โรงงานที่ผลิตเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ทั้งหมดนะครับ ให้ Extra Good เป็น Ethanol ครับ แล้วดูครับ ไอ้เหล้ามันฝรั่งตรงนี้มันผลิตได้โคตรเยอะไง Ethanol ที่ผลิตได้ก็เลยเยอะตามนะ นี่ฮะ Ethanol ผลิตเกาะเกาะเดียวนะครับ ผลิตได้ห้าสิบสองเลยนะ ผมว่าก็น่าจะพอแล้วเนอะ แบบไอ้เหล้ามันฝรั่งตรงนี้มันผลิตได้เยอะจัดนะครับ เยอะเกิน โอเค งั้นเรามาสร้างตัวของแลกเกอร์เนาะ แลกเกอร์ใช้เรซินกับทราย แลกเกอร์นี่ผมเคยสร้างไปแล้วเปล่าวะ ไม่เคยฮะ แลกเกอร์นี่ไม่เคยสร้างเลยก่อนนี้ก็ไม่มี งั้น งั้นสร้างที่ก่อนนี้แหละ นะ เอาไว้ตรง ตรงไหนดีวะ เอาไว้แถวแถวนี้แล้วกัน แถวนี้ เอาแถวนี้ สร้างสร้างไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องรื้ออีกทีนะครับ แถวนี้ ชัวร์ พอป่ะวะหนึ่งโรงงานแลกเกอร์ ไหนลองสร้างดิ หนึ่งอันครับโอ้ยไอหน้าต่างนี่ก็สูงเหลือเกิน อ่ะสร้างมาหนึ่งโรงงาน ปิดไปก่อน สร้างมา แลกเกอร์พอป่ะวะ แลกเกอร์ โอเคนะแลกเกอร์พอนะครับแล้วก็ เครื่องพิมพ์ดีดหนึ่งโรงงานพอให้เมืองเราไหม ไหนดูโอเคนะครับเหลือๆเลยผลิตเกินความต้องการมาเยอะนะสบายๆทีนี้เราต้องไปเพิ่มเรซินแล้วล่ะใช่ไหมเรซินฮะ เรซินกับทรายทรายก่อนนี้เรา import เข้ามาได้ปะ หรือเราแลกเปลี่ยนทรายเข้ามาไหม ไม่มีเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้นเกาะนี้ต้องทำทรายด้วยแล้วล่ะเพื่อน นะ ทรายชายหาดฝั่งนี้แล้วกันครับไป สามสี่โรงงานแล้วกันนะ มี warehouse หนึ่งอันครับปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมจะปลูกเรซินตรงนี้เลยแล้วกันเนาะจะได้เป็นเป็นแบบที่เดียวกันไปเลยนะ เรซิน นี่เรซินมา หนึ่ง สอง สามสี่แล้วกันนะผมให้สี่ที่เลยนะครับ โอเคน่าจะพอนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรารอเรซินเขาสักพักนะครับถึงจะผลิตได้เนาะ ทีนี้โต๊ะบิลเลียนเนี่ยดูไม่ได้ฮะมันต้องใช้ skyscraper level สี่ สิบห้าหลังนะครับตอนนี้ผมมีสี่หลังเองอะ ทำไงดีวะ อัปเกรดได้ไหมอัปเกรดอัปเกรด skyscraper level สี่อันนี้คือเลเวลสามถ้าขึ้นหมดก็คือ ถึงไหมวะสิบสองหลัง อัพหมดเลยแล้วกันเนอะทีเดียวนะครับปืบขึ้นมา เรียบร้อยเงินติดลบหนักกว่าเดิมอีกกามเวน โอเค เราต้องการตัวบิลเลียนแล้วแล้วความต้องการต่อไปคือไวโอลีนอีกนะโอ้โหเลเวลห้าหนึ่งหลังครับเอาตัวบิลเลียนมาก่อน ต้องการตัวของเซลลูลอยด์ฮะ เซลลูลอยด์ทำจาก New World ครับ แล้วก็มี cherry wood cherry wood ที่นี่ปลูกปะที่นี่ปลูกไว้สาม พอเปล่าวะเหลือไหม cherry wood cherry wood น่าจะต้องทำแยกแฮะผมว่า งั้นเดี๋ยวปลูก cherry wood ที่นี่อีกด้วยกันเลยแล้วกันนะเนี่ยตรงนี้นะครับปลูกไปเลย จะได้แบบเป็นศูนย์การผลิตไปเลยแล้วกันนะแถวนี้นะครับ น่าจะพอนะครับสามที่เนาะ น่าจะพอสามที่ถ้าเหลือไม่พอเราค่อยเพิ่มนะ แล้วก็ต้องการเรือขนของพวกนี้ไปใช่ไหมผมจำได้ว่าที่เกาะนี้นะครับ เรามีเรือส่งกาแฟอยู่ลำหนึ่งอะ อยู่ไหนวะ คือแบบเส้นการผลิตนี่โคตรเยอะอันนี้ปะ อ่าลำนี้ลำนี้ครับ เดี๋ยวผมให้เขาแวะเข้าเกาะอุตสาหกรรมด้วยแล้วกันนะ โดยการที่โหลด โหลดโหลดโหลด โหลดเรซินกับโหลด cherry wood ไปแล้วกันอ่ะ เรซินหนึ่งร้อย cherry wood หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ไปลงที่เกาะอุตสาหกรรม เรียบร้อย ทีนี้เราก็รออย่างเดียว อ๋อขาดทรายนี่หว่า ต้องเพิ่มทราย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มทรายไปอีกหนึ่งอันนะครับ เรียบร้อยลงเกาะอุตสาหกรรม ทีนี้เราพอมีแต้ม influence เหลืออยู่นิดหน่อยนะ ผม ว่าจะไปสร้างตัวของเรือเหาะเพิ่มดีกว่าครับ สร้างได้ไหม สร้างเรือเหาะมาหนึ่งลำ อ่ะ สองลำไปเลย เพราะว่าตัวของเซลลูลอยด์เนี่ย ดูทรงละ ดูทรงแล้วต้องใช้ของเยอะฮะ เซลลูลอยด์อยู่นี่
It's working.
ฮะ
I think we have it.
ต้องใช้ผ้าฝ้ายนะ แล้วก็ตัวของ เอ่อ ขี้ผึ้งป่ะ แล้วก็ Ethanol ครับ ที่นี่มีเกาะไหนทำได้ป่าวะ งานเข้าแล้วครับ เกาะนี้มีข้าวโพดแฮะ เฮ้ย เกาะนี้แล้วกัน เกาะนี้ครับ เกาะนี้ ผมว่าต้องเกาะนี้แหละ เดี๋ยวเราลดตัวของประชากรขั้นที่สองลงหน่อยก็ได้เนาะ มา เกาะนี้เลย โอเค งั้นเรามาสร้างตัวของเซลลูลอยด์เลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเราต้องการตัวของ camphor wax นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่การบูนหรือเปล่านะครับ สร้างไว้ที่เกาะนี้แล้วกันนะ ใช้คน สามสิบห้า คนนะครับ เอ่อ ตรงไหนดีวะ เกาะก็ใช่จะใหญ่นะ เดี๋ยวมี DLC มาอีกนะครับ ก็คงเต็มพอดี หมดแล้วไม่มีที่เล่นนะ เอาตรงนี้มา หนึ่งที่พอเปล่าวะ เอาตรงไหนอีกดี ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้อาจจะได้อะ สองที่ไป เร่งอัตราการผลิตได้ไหม น่าจะได้นะ นี่นี่ตรงนี้ครับ เร่งไปเลย ไม่สนใจ <laughs> ไม่สนใจความสุขแล้ว เร่งๆไปก่อน แล้วก็ตัวของ Ethanol เรามีข้าวโพดป่ะ ข้าวโพดปลูกอยู่ไหม ข้าวโพดปลูกอยู่สามครับ
No more space here.
โอเค เหลือด้วยป่ะ เหลือนิดหน่อย เดี๋ยวปลูกเพิ่มแล้วกันงั้นอ่ะ ปลูกเพิ่มไปอีกหนึ่ง โอเค แล้วก็ตัวของไม้ ไม้นี่เรามีเยอะเปล่าวะ ไหนดูซิ ไม้ไม่พอใช้ด้วยซ้ำแฮะ อันนี้ใช้อะไรปะ โอเค ไม้แผ่นไม่ต้องใช้แล้ว เดี๋ยวปิดโรงงานไม้แผ่นไปแล้วกัน
Hey, Baka!
อ่ะ ปิดโรงงานไม้แผ่นไปก่อน แล้วก็สร้างไม้ธรรมดาเพิ่มครับ คือแบบมันจำกัดจำเขียดเหลือเกินนะ พื้นที่เนี่ย แคบจัด อ่ะ ปิดอีกหนึ่งโรงงาน มีเท่าไหร่ สิบหก ใช้สี่ โอเค น่าจะพอนะ เราก็มาสร้าง Ethanol ได้เลยครับ เอาไว้ตรงนี้แหละ แทนไอ้โรงงานยาสูบที่เราปิดไปละ จัดไป เราสร้างไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าเราไม่ ได้ส่งไป
Your ship has returned from its voyage.
โอเวอร์ นะ ครับ เราแค่ใช้แถวนี้นั่นเอง แล้วก็ตัวของเซลลูลอยด์ใช้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะ สองโรงงานครับ ผลิตได้สี่ แล้วก็ที่ ที่เกาะอุตสาหกรรมใช้เท่าไหร่ ที่เกาะอุตสาหกรรมยังไม่ได้ใช้ ผมยังไม่ได้เปิดโรงงานหรอวะ เกาะอุตสาหกรรม โรงงานพิมพ์ดีด อ๋อ นั่นมันของโต๊ะบิลเลียนนะผมจำผิด เอาลืมละสับสน โอเค ต้องสร้างโต๊ะไอ้โต๊ะสนุกก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ โต๊ะสนุก โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ที่นี่ไม่มีอะไรเลยครับ ต้องนำเข้าอย่างเดียวเลยครับ โต๊ะสนุกเหรอ เขาใช้ประชากรเป็น artisan ด้วยครับ งั้นโต๊ะสนุกผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจัดอีกทีนะครับ อ่ะ วางไว้ แล้วก็ต้องการตัวของผ้าสักหลาดด้วยแฮะ โอเค เรากลับมาดูตัวของเซลลูลอยด์นะครับ เซลลูลอยด์ผลิตได้สี่นะ แล้วก็โรงงานที่เกาะอุตสาหกรรมใช้แค่สองนะครับ โอเค งั้นเซลลูลอยด์แค่นี้เพียงพอเนาะ อีเทอร์นอลก็เพียงพอนะครับ ไอ้พวก เอ่อ อะไรนะ กระบูน พอไหม
I'm so tired.
กระบูนก็พอเหลือด้วยนะครับ โอเค สบายแล้ว อีเทอร์นอลกับเซลลูลอยด์เราเคลียร์ ทีนี้เราต้องส่งไอ้พวกนี้กลับไปที่ Old World ใช่ไหม เอาเรือเหาะไปเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งลำ จากเกาะนี้ แล้วก็แวะเข้าเกาะนี้ด้วย แล้วก็แวะเข้าซังเคนดิ เข้าเกาะอุตสาหกรรมไปนะครับ ตรงนี้โหลดตัวของเซลลูลอยด์มา แล้วก็เกาะนี้โหลดตัวของผ้าสักหลาดครับ อ่ะ โอ้โห ผ้าสักหลาดมีเยอะเลยสบายเลย เอาผ้าสักหลาดไปสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะ เซลลูลอยด์ห้าสิบก็น่าจะพอป่าวะ เอากลับไปอย่างละร้อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเราค่อยมาแก้กันเนอะ เรือเหาะนี่ไวอยู่แล้ว สบายมาก เอ่อ ขาดอะไรอีกวะ เซลลูลอยด์เรียบร้อย ผ้าสักหลาดเรียบร้อย ผ้าสักหลาดก่อนนี้ก็น่าจะผลิตได้เยอะนะ เช็คอีกทีครับ ผลิตหกใช้หกเลยเหรอ แสดงว่าหมวกเขาเต็มใช่ไหมอ๋อหมวกเขาเกิน
What brings you here,
โอเค เราปิดโรงงานทำหมวกได้หนึ่งโรงงานเปล่าวะ ไม่ ผมว่าเราเพิ่มผ้าสักหลาดตรงนี้อีกสักที่แล้วกันนะ เพื่อความชัวร์นะครับ นี่ เพิ่มไป โอเค เราต้องเพิ่มฟาร์มอัลปาก้าอีกดิถ้างั้นนะ ชัวร์เลย คือแบบเพิ่มเป็นลูกโซ่นะครับ เพิ่มอะไรอันนึงแล้วก็ต้องแบบเพิ่มอันนู้นเพิ่มอันนี้ย้อนกลับไป โอเค น่าจะพออยู่ละ เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจำไม่ได้ด้วยว่าผ้าสักหลาดก่อนนี้ทำไมต้องสร้างเยอะขนาดนี้ด้วยนะ ลืมไปแล้ว โอ้โห เพิ่งเห็นครับ ตอนนี้เงินติดลบเก้าหมื่นแล้ว อะไรขาดวะเนี่ย จานเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เงินจะรูดเยอะขนาดนี้ไม่ได้ เราขาดอะไรวะ ขาดแหวน ขาดจิวเวลรี่อ่ะ จิวเวลรี่ครับ จิวเวลรี่ จิวเวลรี่อะไรหมดวะเนี่ย เดี๋ยวสร้างเรืออีกลำก่อน เหลือไว้ไว้จะขนส่งแถวนี้ จิวเวลรี่ครับ จิวเวลรี่อยู่ตรงนี้
I don't have all I need for my canvas.
อ๋อ ขาดทองเหรอ แร่ทองไม่พอครับ งานเข่าละงานเข่า ไหนดูดิแร่ทองผมก็แลกมาอยู่ไม่ใช่หรอเนี่ยแลกมาแลกมาตั้งร้อยหนึ่ง มีหน้ามาถึงไม่พอมันจะพอได้ไงล่ะครับร้อยเดียว เอาบั๊กด้วยเหรอแก้ไม่ได้ กำเวรละ ทองเราใช้เท่าไหร่วะ ทองเราใช้สิบสี่นะครับก็คือประมาณสองร้อยแปดสิบนะต่อยี่สิบนาทีแต่ในเมื่อมันบั๊กฮะแก้ไม่ได้ เอาปืนใหญ่ไปแล้วกันเพื่อน อ่ะ เอาไปเลยแปดร้อยแลกมา เจ็ดพัน ฮะ แลกแบบให้เต็มพิกัดไปเลยไม่ไม่ขาดแน่นอน นะ โอเค น่าจะพอได้แล้ว เงินติดลบแสนพอดี เยี่ยม ผมว่าเราต้องใส่นี่แหละฮะตัวของทาวฮอครับต้องใส่ไอเทมเพิ่มตังค์แล้วล่ะดูจากทรงละ เพิ่มตัวของตัวนี้ไปก่อนนะครับเพิ่มเงินไปอันนี้เพิ่มเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เพิ่มมาหน่อยนึง หนังสือน้องหมูเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพิ่มมา อุ้ยไม่ได้งั้นต้องใส่เล่มใหญ่ดิ เล่มใหญ่บวกเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ไป ได้คืนมา สี่หมื่นห้าพัน ครับแต่ก็ยังลบอยู่ดีว่ะ งานเข้าแล้ว อันนี้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคช่วยได้เยอะเลย
Ship constructed.
ติดลบ ห้าหมื่น ครับแล้วก็ตอนนี้เงินเหลือเจ็ดสิบล้านโดยประมาณเนาะก็ได้อยู่อีกสักพักหนึ่งเนาะ
Not too shabby.
ของก็คือขาดแหวน ขาดแหวนแบบหนักมากครับ ด้านบนตรงนี้ก็คือ
No glass ceiling to obstruct me from fulfilling my
ของครบ ขาดเครื่องพิมพ์ ดีดโอเค เครื่องพิมพ์ดีดเราเริ่มผลิตยัง ยังขาดแลกเกอร์แลกเกอร์เราเริ่มผลิตแล้วโอเคสวยมาแล้วแลกเกอร์ แล้วก็ตัววิลเลียนครับ cherry wood มีแล้วเหลือผ้าสักหลาดกับเซลลูลอยด์ ถ้าเราแลกผ้าสักหลาดมาได้เนี่ยมันก็จะดีไงแต่มันควรแลกมาจากก่อนนี้ โอ้โหเหล้ามันฝรั่งหมดเลยแฮะ ผมว่าเหล้ามันฝรั่งนี่ไม่ต้องละ ส่งออกอย่างเดียวเนาะ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งพัน ด้วยเหรอ อันนี้แลกไว้แล้วกัน งั้นเราเอาปืนใหญ่แลกผ้าสักหลาดมาเพิ่มดีไหมแบบจะได้ช่วยๆกันอะนะ เอาสักสักสักยี่สิบก็พอโอเคแค่นี้พอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมว่าเราควรสร้างตัวของ World Fair แล้วล่ะครับตอนนี้นะใช้ farmer ห้าร้อยคนอะ farmer ไม่พอด้วย เดี๋ยวนะอ่ะกดไปก่อนแล้วกันกดไป ก่อน
I have one last
farmer ไม่พอซะงั้น
a world's fair sitting atop this magnificent metropolis.
เอา warehouse ไว้แถวนี้ครับ สองอันสามอันเลยได้สร้างเร็วๆโอเคถ้าเรามี World Fair อาจจะอะไรอะไรจะดีขึ้นนะครับหวังว่านะ ใช้เท่าไหร่นี้ไหนดูซิ ใช้เวลาสามสิบนาทีนะครับไม้ร้อยห้าสิบ ซีเมนต์สามร้อยแล้วก็ farmer ห้าร้อยคนนะเราไม่มี farmer ดิ farmer เราไม่พอ เราปิดโรงงานทำเสื้อก่อนได้ป่าวะ เอาได้ไงเสื้อเต็มโอเคเราปิดได้ปิดไปก่อนเลย
No space left here.
ห้าร้อยคน อ่ะ ปิดครับขอปิดหน่อย
You keep us on our toes, Master.
ครับ โอเค เราได้ห้าร้อยแปดสิบแล้ว มา farmer มาสิ start phase ไปครับ ก็เดี๋ยวรอครึ่งชั่วโมงนะ โอเค เริ่มแล้วครับ World Fair สร้างไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็รอตัวของไฟไหม้เดี๋ยวก่อน ไหม้ขนาดนี้นี่ไหม้เองหรือมีใครเผานี่ จาน อ่ะ เพิ่มสถานีดับเพลิงอีกอันหนึ่งแล้วกันครับ เยอะๆ โอ้โห แล้วดูไหม้ดิ ไหม้ตรงที่เป็นจักรกับตรงที่ทำจักรยานด้วยนะ ก็ค่อนข้างสำคัญอยู่ครับ พวกนี้มี Extra Good ทำให้เราผลิตปืนใหญ่ได้ด้วยไง ถ้าแบบตรงนี้เสียไปปืนใหญ่เราก็หายไปเยอะครับ อาจจะส่งผลกับการแลกเปลี่ยน Export Import นะ วุ่นวายจัดๆเลย ผมส่งเครื่องพิมพ์ดีดกับโต๊ะบิลเลียนเข้าก่อหลักก่อนแล้วกันนะ ไป หวังว่าสองอย่างนี้จะพอทำให้เงินเราเพิ่มนะ ลบอยู่เจ็ดหมื่นเนี่ย ขนาดใส่ town hall ไปแล้วเนี่ย นะ มันจะ ไหวเปล่าวะ เอ่อ ต้องรอแหวนนี่ กัปตันโทเบียสจะมาใน มาแล้ว เอานี่ไงมาแล้ว
Not much of a socialite myself.
โอเค โอเค เราน่าจะได้ตัวของทองละ โอเคครับ ทองเต็มคลังครับ เต็มสต็อก สามพัน กว่า เอาเลยเพื่อน รีบทำแหวนเร็ว แหวนไวๆเลย
Morning is all I need.
แหวนนี่ผลิตพอไหม พอด้วยเหลือๆนะครับ โอเค เงินเราเริ่มดีดกลับขึ้นมาละ สี่หมื่นแล้วครับตอนนี้ ถ้าเราได้เครื่องพิมพ์ดีดกับตัววิลเลียนก็น่าจะพอนะ แล้วเราก็น่าจะอัพขึ้น skyscraper ขั้นต่อไปได้นะครับ นี่ไงแล้วโถเอ้ย ผมลืมส่งตัวของ cotton มาทำเซลลูลอยด์ครับ ผมก็รอไปเถอะ เมื่อไหร่มันจะทำเซลลูลอยด์เสร็จ เรือลำนี้สล็อตว่างอยู่นะครับ โหลดจาก อันนี้คือเกาะหนึ่งไปเกาะสอง โอเค โหลดจากเกาะหนึ่งครับ เอาผ้าฝ้ายไปเกาะสองนิดหน่อย เอาไป ห้าสิบก็น่าจะพอนะ เนี่ย รอตั้งนานก็ว่าทำไม ทำไม ทำไมเซลลูลอยด์ไม่มานะครับ อุ้ย เงินตอนนี้เป็นบวกแล้วครับ สบายละ โอเค ถือว่าเมืองเราพลิกฟื้นขึ้นมาได้พอสมควรนะ แล้วก็แหวนเข้าเมืองมาที่เรียบร้อยนะ โอ้โห แหวนแพงมาก จิวเวลรี่แพงมากนะครับ บวกสี่ร้อยเนี่ย โคตรแพงเลย ให้เงินเยอะจัง ดีจัง อย่าบอกนะว่าเงินบวกอยู่แค่นี้ ถูกแล้วเหรอ เออ โอ้โห เงินบวกสามร้อยว่ะ เงินบวกสามร้อยครับ income หนึ่ง เอ็ม กว่าๆ แต่ว่ามีค่า upkeep ค่านู่นค่านี่ ก็เกือบหนึ่งล้าน โคตรจะแพง เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ทั้งตัวของเครื่องพิมพ์ดีดนะ แล้วก็ตัวของโต๊ะสนุกนะครับ เข้าเมืองที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็เรารอโต๊ะสนุกอีกสักหน่อยนึงนะครับ เราก็จะอัปเกรด skyscraper จากเลเวลสี่ขึ้นไปเลเวลห้าได้นะ ก็น่าจะเป็น skyscraper เลเวลสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะเนาะ มาเพื่อน เร็วหน่อยเพื่อน อ้าว เดี๋ยว ไฟดับ ใช่ปะเนี่ย ไฟดับดิ Department Store เนี่ย ไฟดับขาด filament
Movement can be the consolidation of
เอ้า filament ขาด
practical and decorative.
อะไรครับเนี่ย
Behold!
สารอตั้งนาน อะไรครับ เนี่ย filament เราก็แลกเข้ามาไม่ใช่หรอ
Token of my people's
เนี่ยแลกมาตั้งหกร้อย ไม่พอจริงดิ จาน เออว่ะ filament หมดจริงด้วยครับ filament เราผลิตได้สิบเก้าใช้ยี่สิบเจ็ดนะ อาจจะต้องเพิ่มสักหน่อยแฮะ เพิ่มสัก อุ้ย กดผิด กดผิด อุ้ย กดผิดอีกแล้ว กำเวียนกดผิดสองปุ่มเลย โอ้โห เสียไปสองโรงงาน สร้างใหม่ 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 จะกดตัว C ฮะ ไปกดโดนตัว D ครับ มา ขึ้นมา พอไหม ยี่สิบหกเหรอ ต้องเพิ่มอีกสักอันปะ มันเต็มแฮะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ filament นี่เขาใช้ประชากรอะไรอัพวะ ใช้ engineer คือ engineer ทำงานได้ engineer เยอะครับ โอเค filament เราขาดซะงั้นอะ
Check copy?
โถเอ๋ยนะตัว billion เต็มแล้ว แล้วก็ขาด filament นะ ห้างขายไอ้เครื่องปิ้งขนมปังไม่ได้ครับ ข่าวหนังสือพิมพ์ฮะ
Can I interest you in this recently polished app?
โอเค World Fair เราเริ่มสร้างแล้วนะ แล้วก็มีข่าวดีอีกสองอย่างนะครับ สงครามจบแล้ว จบนานแล้วครับผม โอเค publish ไป เรียบร้อย ตรงนี้ World Fair เราใกล้แล้ว อีกสองนาทีครึ่ง โอเค โดยประมาณสามนาทีดิ สองนาทีครึ่งอะไรวะ
Like a
<laughs> เอาละ มา อัปเกรดเลย อัปเกรด อัปเกรดตามมุมก่อนแล้วกันนะ จะได้ค่าพาโนรามานะครับ มาแล้วหนึ่งหลังว่ะ โห พาโนรามาอย่างกว้าง สบายละ แล้วก็บวกพาโนรามาเต็มบวกเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตรงนี้ อันเดิมเท่าไหร่วะ อันเดิม เจ็ดพันครับ
People celebrate your leadership.
ขึ้นมาเป็นหมื่นสามโอ้โห เงินอย่างเยอะ แล้วก็ต้องการตัวของไวโอลีนครับ ตัวของร้านขายยา แล้วก็ตัวของของเล่นเด็กเนาะ โอเค เราอัพสี่เสาตรงนี้ก่อน จัดไป ขอเงินหน่อยจาน เงินติดลบอีกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าก่อนนี้นะครับ จะมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ตัวของรัมนี่ครับ รัมไม่พอฮะ คือนั่นแหละ มันใช้เยอะมากนะ โอเค เดี๋ยวเราอัพ อัพ อัพขึ้นแบบสักหน่อยก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะครับ
Things are hard enough as it is.
อัพขึ้นไป โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป อันไหนอีก อันไหนอีก อันนี้ด้วยป่ะ ขึ้นไป ขึ้นมา
Up your soul.
โอเค สีดำซื้อเกาะผมอีกแล้วว่ะ เกาะสองเดี๋ยวนะ ไปดูเกาะสองก่อน สีดำครับนี่ เขาพยายามซื้อเกาะนี้ผมอยู่นะ เกาะตรงกลางเลย โอเค ผมจะไม่ยอมจะซื้อคืนครับ เขาก็ยังอุตส่าห์มีเงินเนาะ เกาะก็เหลืออยู่แค่นั้นนะครับ โอเค เมืองเราก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ขึ้นเลเวลห้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นระดับสูงสุดของตัวของ Skyscraper แล้วด้วยนะ แล้วเราก็ทำการปลดล็อกตัวของไวโอลิน
How thrilling! A renowned personage has arrived.
กับ ร้านขายยาเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนของเล่นนะฮะ ของเล่นขาดอีกหนึ่งหลังเองว่ะ สร้างเลยแล้วกัน หนึ่งหลังเหรอ อันไหนยังไม่ได้อัพอ่ะ อันนี้ป่ะ นี่คือเลเวลสี่โอเค ขึ้นเลเวลห้าไป โอเคครับ ได้เรียบร้อย แล้วก็ตัวของ Skyline Tower ใช้เลเวลห้าอีกสิบหลัง โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะ แล้วก็ part หน้าเราจะมาสร้างตัวของไวโอลิน ร้านขายยา แล้วก็ตัวของของเล่นเด็กกันนะครับ อะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลยว่ะ อะไรก็ไม่รู้ ร้านขายยาก็ทำได้หลายอย่าง ยาสีฟัน ลิปสติก ครีมทาหน้านะ นู่นนี่นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ แถม World fair สักหน่อยแล้วกัน finish phase ไป
The city is now closer to magnificence.
อันต่อไปใช้ worker พันคนอ่ะ สร้างเลย